เป็นโรงงานต้นแบบที่เน้นในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์
กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยแทนที่เราจะเป็นคนนำเข้าเราเปลี่ยนบทบาทตัวเองเป็นผู้ส่งออก
เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2566 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค จัดงานแถลงเปิดตัวโรงงานต้นแบบชีวกระบวนการไบโอเทค BIOTEC Bioprocessing Facility หรือ BBF ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการดำเนินงานวิจัย ด้านการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในระดับกึ่งอุตสาหกรรมที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล รองรับการทำงานวิจัยร่วมกับภาคเอกชน และงานให้บริการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของภาคอุตสาหกรรม
ทางสวทช เปิดประตูให้ผู้ประกอบการที่จะมาร่วมกันใช้นักวิจัยใช้ Facility ที่เรามีอยู่ ปัจจุบันนี้กระบวนการทางไบโอคือกระบวนการทางชีวภาพ โดยเฉพาะทางด้านอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่เราใช้เยอะมากในการแปลงออกมาเป็นส่วนประกอบของอาหาร ซึ่งทางนักวิจัย สวทช เองในภายใต้ศูนย์ไบโอเทคมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ มีการพัฒนาจุลินทรีย์ที่เหมาะสมในการใช้งานจริงในอุตสาหกรรม
เนื่องจากว่าเราไม่เคยมีโครงสร้างพื้นฐานอย่างนี้ในประเทศภาคเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไปทำที่ต่างประเทศกัน ไม่เฉพาะอุตสาหกรรมอาหารเนาะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ามีความต้องการในการใช้เยอะมากครับ
สำหรับโรงงานต้นแบบชีวกระบวนการไบโอเทค หรือ BBF ตั้งอยู่ที่อาคาร BIOTEC Pilot Plant อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี นับเป็นหน่วยงานภาครัฐที่บุกเบิกด้านการผลิตผลิตภัณฑ์จากจุลินทรีย์ทั่วไป และจุลินทรีย์ดัดแปลงพันธุกรรม ภายใต้สถานที่ผลิตอาหารตามมาตรฐานสากล ครอบคลุมกระบวนการต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ตั้งแต่การพัฒนาสูตรอาหารเลี้ยงเชื้อ การทดสอบและวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทย
โรงงานต้นแบบชีวกระบวนการไบโอเทคหรือ BBF เป็นโรงงานต้นแบบที่เน้นในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในระดับขยาย โดยมีมาตรฐานสากล Codex GHP และ HACCP และเป็นสถานที่ผลิตอาหาร เราให้บริการแบบ Customized Service ที่จะตอบโจทย์เฉพาะแต่ผู้ประกอบการแต่ละรายได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น SME Startup ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ
ภายในงานแถลงข่าวครั้งนี้ยังมีการจัดแสดงตัวอย่างผลงานที่ผ่านการใช้องค์ความรู้จากนักวิจัยไบโอเทค สวทช รวมถึงการใช้เครื่องมือจากโรงงานต้นแบบชีวกระบวนการไบโอเทค จนได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำไปต่อยอดธุรกิจของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆได้
ยาอมแก้ไอตะขาบ 5 ตัวนี่เราผลิตขายมา 80 กว่าปีแล้วครับ 10 ปีที่ผ่านมา เราได้ให้สวทช ช่วยวิจัยหลายแง่มุม ทั้งผู้บริโภคทั้งสรรพคุณของยาเรา
เรามากับผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกนะครับ ซึ่งก็พัฒนาร่วมกับไบโอเทค สวทช เริ่มตั้งแต่สกรีนเชื้อเลยนะครับ ปัจจุบันก็ทำสินค้าออกมา 2-3 แบรนด์ ใช้ใน ปศุสัตว์ขณะนี้เราก็มีแตกลายไปทางสุนัขและก็แมว
ไมโครโปรตีนเป็นเนื้อที่มีโปรตีนและไฟเบอร์ คนที่แพ้ถั่วเหลืองสามารถที่จะทานได้ด้วย ซึ่งน้ำตาลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ทำให้ได้เนื้อไมโครโปรตีนออกมา สวทชทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่าน้ำตาลของเราเนี่ยสามารถเกิดเป็นธุรกิจใหม่ได้
ผลิตภัณฑ์เอนไซม์ล้างผักและผลไม้ ปัจจุบันเราได้ขยายขนาดการผลิตโดยมีความร่วมมือกับโรงงานต้นแบบ BBF ที่ต่อยอดเอามาผลิตในระดับกึ่งอุตสาหกรรม เพื่อที่จะผลักดันออกสู่เชิงพาณิชย์ในลำดับถัดไป
BBF เนี่ยเข้ามาช่วย up scale ตัวโปรไบโอติกปกติแล้วอาจจะมีหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ในบริษัทของเราเนี่ยมีการนำเข้าเชื้อจากต่างประเทศเนาะการที่เลือกใช้เชื้อของทางคนไทยเอง แล้วก็ให้ทาง BBF เป็นผู้ผลิตให้ก็จะเป็นการลดต้นทุนลดขั้นตอน
พวกเราทำแบรนด์สินค้าเกี่ยวกับ Feminine Care แล้วก็โปรไบโอติกเราใช้เทคโนโลยีของสวทช การที่ประเทศไทยเรามีโรงงานต้นแบบทางชีวภาพแล้วทำให้เราไม่ต้องไปหาโรงงานต่างประเทศ เราไม่ต้องนำเข้า กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยแทนที่เราจะเป็นคนนำเข้าเราเปลี่ยนบทบาทตัวเองเป็นผู้ส่งออก
อย่างไรก็ตาม โรงงานต้นแบบชีวกระบวนการไบโอเทค นับเป็นส่วนหนึ่งของ NSTDA Core Business ของ สวทช ในเรื่องของ Food Serve แพลตฟอร์มบริการผลิตอาหารและส่วนผสมฟังก์ชันในรูปแบบ One Stop Service ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยลดการนำเข้าและลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ นับเป็นการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ BCG Economy Model โดยมีเป้าหมายสู่การพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในอนาคต
จุดประสงค์ของเราเป็นอันเดียวกันครับ คือต้องการที่จะให้อุตสาหกรรมไทย แล้วก็จุลินทรีย์สายพันธุ์ที่เราพัฒนาไปสร้างมูลค่าเกิดผลิตภัณฑ์ที่แข่งขันได้ในทั้งตลาดไทยและตลาดโลกนะ